สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TP Property นะครับ วันนี้มาที่ปราณบุรีนะครับ พามาชมบ้านเดี่ยวสไตล์แบบเงียบสงบนะครับหนึ่งหลังนะฮะ บนเนื้อที่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะ เจ้าของบ้านดูแลอย่างดีมากๆนะครับ ทั้งตัววัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ของดีเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปชมรอบๆก่อนนะครับ ตัวบ้านปลูกต้นไม้นานาพันธุ์ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ นี่เป็นบริเวณหลังบ้าน อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ ลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านแจ้งมาว่าเดี๋ยวจะทำฝ้าทำรั้วอะไรให้เยอะแยะเลยนะครับ ราคาก็เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเซอร์ไพรส์แน่นอน เจ้าของบ้านใจดีมากๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาชมภายในบ้านกัน นี่บรรยากาศหน้าบ้านครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆสงบเงียบดีครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มีเพื่อนบ้านนะฮะ เดี๋ยว เข้ามาดูภายในบ้านกันนะครับ เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยนะครับ กว้างมากๆครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องห้องแรกก่อนนะครับ ห้องนอนห้องแรก เปิดเข้ามาครับ เจอปูพื้นเรียบร้อยครับ พร้อมเครื่องปรับอากาศครับ แล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำภายในตัวนะครับครับ ตามมาครับ ไปห้องที่สองครับ ห้องนี้ห้องอาจจะเล็กลงนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอะไรที่ เสียหายภายในบ้านหลังนี้นะครับทางเจ้าของบ้านยินดีที่จะดูแลให้ นะครับทำให้ใหม่เลยนะฮะอันนี้ในส่วนของห้องครัวนะครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็น ห้องนอนห้องที่สามนะครับ ปูพื้นมาแล้วเรียบร้อย นะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับ บ้านหลังนี้เปิดข้างบ้าน นะฮะ ตัวครัวนะครับจะเป็นครัวไทยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ทางเรานะครับยินดีดูแลเรื่องสินเชื่อต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ